สวัสดีครับ ผมแนท Trash Lucky หนึ่งตุลาคมนี้ กทมจะขึ้นค่าธรรมเนียมขยะจาก ยี่สิบ บาทเป็น หกสิบ บาทแล้วนะครับ
ทำอย่างไรให้ได้ส่วนลด สี่สิบ บาททุกเดือน ใครอยากรู้มาชมกันครับ สาม ขั้นตอนในการรับส่วนลดค่าธรรมเนียมขยะมีดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ดาวน์โหลดแอป BKK Waste Pay จาก Play Store หรือ App Store แล้วลงทะเบียนโดยการกรอกเลขทะเบียนบ้านของเรา ขั้นตอนที่ สอง
จัดจุดแยกขยะ สี่ ประเภทที่บ้าน ประเภทที่ หนึ่ง ขยะ เอ็น ซี เช่น เศษอาหาร ประเภทที่ สอง ขยะทั่วไป กระดาษทิชชู่ รวมทั้งพลาสติกที่โรงงานไม่รับไปรีไซเคิล สาม ขยะอันตราย เช่น หลอดไฟ ยาที่หมดอายุแล้ว ถ่านไฟฉาย ประเภทที่ สี่ ขยะรีไซเคิล เช่น กระดาษลัง ขวดแก้ว โลหะ กระป๋องอลูมิเนียม พลาสติกที่โรงงานรับไปรีไซเคิลเท่านั้น
ขั้นตอนที่ สาม ถ่ายรูปแล้วส่งหลักฐานจุดแยกขยะในบ้าน
เท่านี้ก็สามารถรอให้กทมอนุมัติส่วนลด และชำระค่าธรรมเนียมขยะผ่านแอป BKK Waste Pay ได้เลยครับ ที่สำคัญต้องถ่ายรูปส่งหลักฐานการแยกขยะอย่างต่อเนื่องทุกเดือนนะครับ
และเร็วๆนี้แอป Trash Lucky จะเชื่อมต่อและส่งข้อมูลการรีไซเคิลของสมาชิกไปให้กทมโดยอัตโนมัติ สมาชิกที่รีไซเคิลกับ Trash Lucky ยังต้องส่งหลักฐานการแยกขยะ สาม ประเภทที่เหลือ ผ่านแอป BKK Waste Pay เพื่อรับส่วนลดค่าธรรมเนียมขยะนะครับ
แยกขยะรีไซเคิลแล้วส่งมาสะสมแต้มแลกสิทธิ์ลุ้นรางวัลทองคำแท่งและรางวัลอื่นอีกมากมายกับ Trash Lucky ได้ทุกเดือน
และยังจะมีสิทธิ์ได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมขยะจากกทมด้วยนะ
มาช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม และทำให้กรุงเทพของเราสะอาดน่าอยู่มากขึ้น ติดตามข่าวสารได้ที่ ไลน์ at Trash Lucky Facebook ไอ จี และเว็บไซต์ trash lucky dot com ครับ